รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่นักเขียนการ์ตูนไทยสักคนหนึ่งจะไปสร้างชื่อที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งถือกันว่าเป็นเมกะแห่งการ์ตูนโลก แต่นักเขียนการ์ตูนไทยคนนี้ทำได้ The IDOL คนบันดาลใจคืนนี้ เรามาติดตามชีวิตของตั้มวิศุทธิ์ พรนิมิตรกันครับ สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
อยากทำอ่ะแล้วก็อยากลองดู ซึ่งจริงๆผมก็วาดไม่สวยฮะ เคยให้หนึ่งคนอ่านแล้วเขาก็บอกว่าชอบ ให้อ่านอีกสักคนมันมันก็น่าจะชอบ ถ้าอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนจริงมันจะได้เป็นถ้าอยู่ในแบบคุณ
สวัสดีครับตั้ม
สวัสดีครับ
นี่เป็นห้องทำงานนะฮะ
ใช่ครับ
ดูโล่งๆโปร่งๆสบายดีเหมือนกันนะ
ครับ
ทุกวันนี้ตั้มเขียนอะไรอยู่บ้างครับ
ก็เขียนการ์ตูนที่ญี่ปุ่นส่งหลายที่เหมือนกัน แล้วก็ที่ไทยก็มีที่ aday แล้วก็เอางานจากญี่ปุ่นมาทำ Pocket Book จริงๆแล้วการ์ตูนที่ลงเป็นรายเดือนเนี่ยมันเพิ่งจบไปเรื่องชิงช้าที่ญี่ปุ่น ก็ตอนนี้งานที่จะมาเยอะก็เหมือนเขาจะใช้ผมไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ฉายแอนิเมชันส่วนงานการ์ตูนก็ช่วงนี้ก็ยังยังไม่เต็มที่ แต่เดี๋ยวจะเริ่มเขียนเรื่องใหม่ๆเท่าที่จำได้ประมาณปสาม
คุณชอบวาดการ์ตูนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ การ์ตูนเรื่องแรกๆที่คุณวาดเนี่ยใครได้อ่านบ้าง
ก็จะมีเพื่อนสามคนอยู่หลังห้องหมดเลย พออยู่หลังห้องมันก็เริ่มหลุดรัศมีอาจารย์มันก็จะเริ่มมี community แบบว่าแอบทำอะไรสักอย่าง ก็จะเริ่มมีตลกหยาบคาย ซึ่งมันก็คิกคักคิกคักอะไรก็วาดอะไรก็ให้ดู มันก็เริ่มแบบคึกอ่ะ ก็เริ่มแบบอ่ะเดี๋ยววาดตัวประหลาดประหลาดทำอะไรทุเรศทุเรศ
วาดอะไรบ้างฮะการ์ตูนแรกๆเลย
แรกๆการ์ตูนเนื้อเรื่องก็จะเป็นกีฬา เพราะว่าการ์ตูนที่อ่านยุคนั้นเป็นเตะฟุตบอลนะครับ
พวกซึบาสะ
แต่พอดีฟุตบอลสิบเอ็ดคนวาดไม่ไหว ก็คิดกติกาใหม่ เตะบอลแล้วก็ทะลุประตูกระโดดข้ามหลังคาบ้านคนอะไรประมาณนี้เละเทะ มันสนุกที่เพื่อนมันสนุกเพื่อนมันหัวเราะว่าเอาอีกเอาอีกวาดต่อเร็วอย่างเงี้ยมันก็สนุกมันเหมือนมีการพูดคุยกับเพื่อน
ทีนี้คุณก็วาดการ์ตูนเป็นงานอดิเรกมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมจนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัยตอนนั้นไอ้ความรู้สึกของการอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนอาชีพเนี่ยยังอยู่ไหมฮะ
ใช่ จบไปแล้วมันจบไปตอนม.ปลายที่สุดแล้วของความจะเอาจริงในการเขียนการ์ตูน คือมันมีหนังสือไทยคอมิกซึ่งลงการ์ตูนไทยแล้วเขาก็เปิดประกวดให้ส่งมาขนาดกระดาษเท่านี้กี่หน้าส่งวันที่เท่าไหร่ผมก็เขียนเพื่อที่จะให้ทันตั้งใจวาดมาก ซื้อสกรีนโทนอะไรมาที่มันจะเป็นแพงๆเป็นสติ๊กเกอร์มาแปะไปซื้อปากกาแบบดีๆมาเงี้ยปรากฏว่าไม่ทันก็เลยโอเคปีหน้าทันชัวร์วาดไปสามปีอะ ไม่จบ พอปีที่สามเนี่ยมันเบื่อแล้วอะวาดไปมันก็ไม่มีแรงที่จะแบบมันไม่สนุกก็เลย เลิกแล้วก็คิดว่าเป็นไม่ได้ละ แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องอ่านหนังสือเอ็นละไปเลือกคณะมัณฑนศิลป์ แล้วมีอยู่วันอาจารย์เขาก็จำเราได้เขาก็เดินมาก็เห็นเรากำลังเขียนเขาก็บอกว่าแม้แต่ลายมือคุณน่ะยังไม่เหมือนคนเรียนศิลปะเลย
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชีย
ผมไม่กล้าฝันด้วยซ้ำว่าจะเป็นนักเขียนการ์ตูนฝันดังไปเดี๋ยวโดนด่าต้องแอบฝัน แต่ทำทำทำไปเรื่อยๆพอเป็นจริงขึ้นมาก็มันไม่ใช่ความฝันแต่มันเกินฝันมันล้นไปแล้ว
แล้วการ์ตูนมันกลับมาอีกทีเมื่อไหร่
กลับมาอีกทีตอนเรียนตกวิชา Interior Design
Interior Design ซึ่งเป็นวิชาหลักของคณะด้วย
ใช่ ถ้าติด F ตัวนี้คือคุณต้องซ้ำชั้น ตั้งใจมาก ก็คิดแต่ Interior Design ที่มันมีเรื่องราวเกินไป จนเพี้ยนแล้วก็
อืม
ตกสองปี ปีที่สองตกความรู้สึกมันแย่มาก เพราะว่าเพื่อนนี่เริ่มจบมันละ แล้วมีอยู่วันอาจารย์เขาก็จำเราได้เขาก็เดินมา ก็เห็นเรากำลังเขียนอะไรแบบ เอาอีกแล้วไอ้เนี้ยเขาก็บอกว่าแม้แต่ลายมือคุณน่ะยังไม่เหมือนคนเรียนศิลปะเลย เราก็รู้นะ แต่พยายามแล้วได้ประมาณนี้แล้วก็เหมือนอาจารย์คนนี้เขาก็เอาไปบอกหัวหน้าอาจารย์ไอ้นี่ไม่ไหวแล้วมั้งเงี้ยเดี๋ยวมันก็ตกอีกปีประมาณเนี้ยอาจารย์ใหญ่เขาบอกว่าคุณเลิกเรียนศิลปะเถอะ ก็พอจะเข้าใจละว่าโอเคมันจริง และก็พอจะเข้าใจว่าอะไรไม่จริง อะไรที่จริงคือว่าเราวาดรูปแย่จริง แต่อะไรที่ไม่จริงเนี่ยไหนดูดิว่าศิลปะมีอะไรอีก ศิลปะนอกโรงเรียนมีไหม ที่คนมาบอกว่าให้ผมเลิกเรียนศิลปะเนี่ยโอเคไม่เรียนก็ได้ แต่ไปทำศิลปะที่บ้านดีไหม ก็เลยกลับบ้านวาดการ์ตูนฮีชีอิท วาดแบบไม่เอาละไม้บรรทัดเบื่อละไม้บรรทัดมากี่ปีก็ตกฮะวาดการ์ตูนเหมือนตอนเด็กๆดีกว่า เพราะมีแต่คนชม
ทำไมถึงชื่อ He She It
ตอนแรกไม่มีชื่อเรื่อง แล้วก็พอวาดไปร้อยหน้าแล้วก็ซีล็อก แรกๆก็ให้เพื่อนอ่านเพื่อนสนิทอ่านเพื่อน สนิทนิดหน่อยอ่านเนี้ยก็เริ่มคิดว่าคนเขาอ่านได้นี่หว่า แล้วก็ไปเจอหนังสือ Catch ของพี่บอยโกสิยพงษ์ก็เลยคิดว่าไหนลองให้คนนี้อ่านดูซิเพราะว่า เราชอบเพลงเขา ทีนี้เขาก็ชอบพอดีว่า Catch เล่มนั้นน่ะการ์ตูนที่ลงประจำแล้วดังๆอ่ะเขาเขียนไม่ทันเขาก็เลยบอกว่าเออตั้มไปลงแทนแต่ให้ตั้งชื่อเรื่องด้วยเราก็มาดูว่าเราวาดอะไรลงไปฮะก็มีผู้ชายมีผู้หญิงนอกนั้นก็เป็นตัวอะไรขยี้ขยี้ <laughs> ก็ง่ายดีก็ฮีชีอิทไง
เห็นการ์ตูนที่ที่เราวาดเล่นๆไปตีพิมพ์ในนิตยสารที่ขายจริงรู้สึกไงฮะ
ก็ดีใจล้วนๆไม่ได้คิดจะมาถึงขนาดนี้
เออ เออ ช่วง iSocial คืนนี้เรามาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของคนที่ทำอะไรดีๆเพื่อสังคมกันครับ
มีอุบัติเหตุทุกๆวัน เราต้องทำงานแข่งกับเวลาจริงๆ เวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ทีมงานมิตรภาพนะครับก่อตั้งมาเข้านี้ก็ปีที่หกแล้วนะครับในกลุ่มของทีมงานมิตรภาพก็คือการแจ้งเหตุประสานเหตุนะครับหลังจากได้รับแจ้งจากทางศูนย์วิทยุมาว่ามีเหตุผู้ป่วยหรือคนเจ็บที่ตรงไหนที่อยู่ใกล้กับเรานะครับเราก็จะเดินทางเข้าไปเพื่อจะประเมินอาการคนเจ็บว่าควรที่จะเรียกรถพยาบาลมาช่วยเหลือไหมบางทีอาจจะเจ็บไม่มากรถพยาบาลอาจจะไม่ต้องมาเราอาจจะปฐมพยาบาลเบื้องต้น นอกจากเหตุตรงนี้ก็จะมีเหตุเพลิงไหม้ก็ดีนะครับที่ทางพวกเราไปถึงแล้วก็จะประเมินสถานการณ์ว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยควรจะใช้รถดับเพลิงเนี่ยมาเยอะไม่เยอะก็จะแจ้งไปทางศูนย์เพื่อให้ศูนย์รายงานกับทางรถที่มีส่วนเกี่ยวข้องดับเพลิงนะครับเข้ามาที่เกิดเหตุ ครั้งแรกที่ผมไปช่วยรู้สึกดีใจนะครับกับคำคำขอบคุณของพี่น้องประชาชนก็ดีที่เวลาที่เราไปช่วยเหลือพอหลังจากจบเนี่ยเขาบอกขอบคุณที่เรามาช่วยเหลือเราก็เป็นประชาชนเหมือนกับเขานี่แหละแต่เราอาศัยเวลาว่างของเราเนี่ยมาช่วยเหลือสังคมมาตอบแทนสังคม สำหรับน้องๆนะครับที่อยากจะทำงานช่วยเหลือสังคมตรงนี้นะครับก็ให้เข้ามาช่วยเหลือสังคมโดยการเป็นสมัครสมาชิกแจ้งข่าวของศูนย์อย่างเงี้ยอย่างเช่นศูนย์พระรามเก้าอย่างเงี้ยครับตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมดีกว่ามาช่วยเหลือตรงนี้ดีกว่าทำงานเพื่อสังคมดีกว่า ก็ทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะไม่มีแรงที่จะทำช่วยเหลือไปอย่างนี้ตลอด เพราะว่ารู้สึกทำแล้วอิ่มอกอิ่มใจกับการทำงานตรงนี้ครับ
อยู่มาวันหนึ่งมีสำนักพิมพ์มาดูผมก็ไม่รู้จักหรอกเขามาบอกว่ามาพิมพ์กันเถอะผมก็บอกโอเคมารู้ตอนหลังว่าสำนักพิมพ์เขาพิมพ์แต่หนังสือแบบการ์ตูนโป๊อะไรแบบนี้
สนับสนุนโดย iMobile
ถ้าเราไปมั่นใจว่าเราทำได้ชัวร์แบบเนี้ยเดี๋ยวมันผิดหวังแล้วมันเซ็ง ก็เลยมั่นใจเรื่องเล็กๆพอเช่นเราจะต้องขายสองเล่มได้แน่เลยพอ ถ้าจะไปมั่นใจว่าเราจะต้องดังแบบเนี้ยมันขี้เกียจมั่นใจเพราะว่ามันนานไปอะเราใจร้อนเราก็เอามั่นใจเล็กๆพอ
คุณไปทำงานสร้างชื่อเสียงในญี่ปุ่นได้ไง ซึ่งถือว่าเป็นเมกะของการ์ตูนของโลกนี้ครับ
เริ่มจากเราก็ต้องเขียนที่เมืองไทยก่อนตอนแรกนะเขียนไปห้าปีได้ลง aday ได้ลง หนังสือดังๆของไทยอย่างเงี้ย
พอลง aday แล้วก็รู้สึกว่าคุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นไปอีก
aday นี่ก็คนที่เริ่มมาทักก็เริ่มเป็นคนแถวแถวทำโฆษณาทำกราฟิกเขาก็เริ่มมาบอกว่าโอ้อ่านแล้วสนุกดีก็เริ่มมั่นใจว่าเออเราน่าจะทำได้เออแล้วพอไปญี่ปุ่นก็เอาความมั่นใจซ่อนไว้หน่อยแล้วก็ทำเป็นไปเรียนภาษาญี่ปุ่น เพื่อที่จะเรียนรู้ภาษาจะได้คุยกับเขาได้ส่วนการ์ตูนเนี่ยเราก็เอาเวลาว่างจากการเรียนภาษาเนี่ยมาแจกตามแถวบ้าน เช่นร้านกาแฟที่มันดูน่ารักน่ารัก
มันเป็นหนังสืออะไรฮะ
เป็น hesheit
คุณแบกไปญี่ปุ่นกี่เล่ม
ร้อย
แล้วผมอยากรู้ว่าคุณไปคุณไปขอเขายังไงฮะ
ก็เดินไปเลย
ชื่อว่า
ว่า私はไทยไทย人です
ตั้มคุง ผมเป็นคนไทย
ใช่これを書きましたแปลว่าผมเขียนอันนี้よかったら売ってくださいถ้าคุณโอเคช่วยขายให้ผมหน่อย
ฮะ ฮะ
<laughs> พูดได้แค่นี้ ก็โอเคก็เขาก็พูดอะไรผมก็ฟังไม่ออกหรอกแต่ก็ให้สามเล่มเงี้ย
แล้วคนที่เขาปฏิเสธนี่เขามีทีท่ายังไง
ร้านเราไม่ไม่สนับสนุนแนวนี้
ไอตอนที่ถูกปฏิเสธนี่รู้สึกเสียใจไหม
ไม่เลย
ไม่เลยเหรอ
ก็มันมีอีกตั้งหลายร้าน
ร้อยเล่มนี่ขายได้สักกี่เล่ม
ยี่สิบ
ยี่สิบเองเหรอยี่สิบก็คือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ
ไม่เป็นไรไม่รีบ
ถือว่าล้มเหลวไหม
แถมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะเราไปเรียนภาษาญี่ปุ่น ไม่มีอะไรล้มเหลวไม่ไม่ได้หวังอะไรเลย
เออเออ คุณมีงานแอนิเมชันด้วยแล้วคุณเล่นดนตรีด้วยประกอบแอนิเมชันใช่ไหม
อืม อ่า
คุณไปขอเขาแสดงได้ยังไง
จะมีอีกวิธีหนึ่งนอกจากการแจกจ่ายการ์ตูนเนี่ยคือการเอาหนังไปฉายเราทำแอนิเมชันด้วยก็พอได้โชว์ไอแอนิเมชันนี้ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าช่วยมาแสดงที่โตเกียวหน่อย
โอ้โห
เออด้วยความที่ว่าไองานที่เราฉายอยู่เนี่ยเพื่อนทำที่เมืองไทยเราทำแอนิเมชันไม่เป็นคือทำคอมพิวเตอร์ไม่เป็นเลยแต่เราก็คิดว่าเฮ้ยได้มาฉายถึงโตเกียวแล้วยังมาฉายของเดิมอีกเหรออายว่ะอยากทำอะไรเองบ้าง ก็เลยเอาไอ้คอมพิวเตอร์แล้วก็เอากล้องถ่ายรูปดิจิตอลเนี่ยถ่ายหนังสือการ์ตูน hesheit ถ่ายไปทีละช่องแล้วก็เลือกไอ้ตอนที่มันไม่พูดอะเสร็จแล้วก็ทำสไลด์เราก็เอาไงดีวะจะเอารูปออกมาจากคอมพิวเตอร์ได้ยังไง <laughs> ก็เลยนึกได้ว่าเออเรามีกล้องวิดีโอเอากล้องวิดีโอถ่ายหน้าจอเงี้ยแต่มันมีอีกเรื่องนึงอะเสียงจะทำยังไงพอดีว่าก็มีคีย์บอร์ดนะเราก็ลองดูสไลด์เนี่ยดูไปเล่นไปสมมติมันซึ้งแล้วก็ดีดช้าๆมันตกใจแล้วก็ดีดเร็วๆ <laughs> แล้วเราก็นั่งคิดว่าเฮ้ยเราจะเอาเสียงเข้าไปใน วิดีโอได้ยังไง <laughs> โอ้โหยากเข้าไปอีกเราก็แบบไม่ไหวแล้วมันตีสามแล้วแล้วพรุ่งนี้ก็ฉายแล้วอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกพี่มีคีย์บอร์ดไหมที่งานเขาบอกมีเดี๋ยวผมไปเล่นหน้าจอเลยแล้วกันเขาก็บอกได้เพี้ยนเพี้ยนชอบอยู่แล้ว <laughs> ก็เล่นไปจนจบปรากฏว่าเขาตบมือใหญ่เลยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยพอได้ไว้ประมาณนี้
ถูกทางแล้วใช่ไหม
<laughs>
ปีแรกๆนี่คุณแสดงงานอย่างนี้สักกี่ครั้ง
ปีละสิบครั้งอะเดือนละครั้งอะจำได้แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็ไปเล่นที่โตเกียวมีสำนักพิมพ์มาดู
อืม อืมอืม
ผมก็ไม่รู้จักหรอกเขามาบอกว่ามาพิมพ์กันเถอะมีงานอะไรใหม่ๆไหมชอบมากเลยผมก็บอกโอเคปรากฏว่ามารู้ตอนหลังว่าสำนักพิมพ์เขาเล็กมากแล้วก็พิมพ์แต่หนังสือแบบการ์ตูนโป๊อะไรแบบนี้
อืม
หรือว่าหนังสือแบบเอาเป็นว่าขายไม่ออกอะ
แล้วคุณก็ไม่ลังเลเลยโอเคเลย
จะลังเลอะไรมันไม่มีอะไรอีกแล้วทุกอย่างเป็นของแถมถึงมันจะพิมพ์การ์ตูนโป๊ยังไงการ์ตูนเรามันไม่โป๊ไง
เออเออ
ก็ไม่เกี่ยวไม่สน
อืม ทราบว่าคุณมีโอกาสไปเขียนหน้าปกให้กับนักเขียนญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ดังมากก็คือบานาน่าโยชิโมโตะใช่ไหมฮะไปเขียนได้ไงฮะ
ครับ ตอนนั้นจัด exhibition คนที่แกลเลอรี่นั้นเขารู้จักกับบานาน่าเขาชวนมาดูแล้วบานาน่าก็บอกว่าเอ้ยชอบก็พอเขาชอบก็ขอเบอร์เขาซะงั้นพอดีเขาเขียนหนังสือเล่มใหม่อยู่ เขียนปกให้ฉันหน่อยก็เอาสิครับไม่เคยทำหรอกเราก็รู้ว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะแต่ก็เขียนไปเขาก็โอเคชอบเขาก็บอกว่าโอ้มันเหมือนเรื่องที่เขียนเลยอะไรเงี้ยก็เลยได้เขียนหน้าปกของคนดังคนนี้แล้วก็แฟนๆของคนนี้เขาก็เริ่มไหลเข้ามาที่เราเงี้ย
อืมอืม คือแน่นอนว่าคนที่ชอบ hesheit ก็เยอะนะแต่คนที่วิจารณ์การ์ตูนของคุณ
อืม อืม
ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่น
อืม
ลายเส้นอะไรอะวาดเป็นหรือเปล่าทำไมวาดไปมีขีดค่าด้วยเหมือนกับไม่ประณีตหรือเปล่าคุณเคยได้ยินคำวิจารณ์อย่างนี้ไหม
อืม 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 ก็มี
รู้สึกยังไง
อะไรก็ได้เพราะมันมาถึงขนาดนี้แล้ว
เออ ไม่ได้รู้สึกเสียความมั่นใจอะไรเงี้ย
ไม่เสียเราก็พอจะเข้าใจว่าคล้ายๆตอนอยู่โรงเรียน
ครับ
ถ้าเราไปสนใจคนคนเดียวคืออาจารย์เนี่ย
อืม
โลกเราคือโรงเรียนเนี่ยก็จบเนี่ยแต่โลกเรามันไม่ได้มีแค่โรงเรียนโอเคเราก็ออกไปดูที่ว่าคนอื่นเขาคิดยังไงก็พบว่า มันมีหลายประเภทซะจนช่างมันเถอะ
เพราะถ้าคุณไปเอาใจคนทั้งโลกได้คุณไม่เป็นอันทำอะไรเลย
เออก็เลยไม่ท้อ
บางคนที่อ่านผลงานการ์ตูนของคุณ บอกว่าการ์ตูนของคุณเนี่ยเป็นการ์ตูนปรัชญา
อืม
คุณตั้งใจขนาดนั้นหรือเปล่า
ผมเป็นพวกชอบหลบเหมือนกันนะใครมาเรียกอะไรก็ชอบหลบเช่นใครมาบอกว่าเราเป็นคนวาดการ์ตูนแบบเซอร์เซอร์ขีดขีดค่าค่าอย่างเงี้ยก็ไหนลองไม่ขีดค่าดูดิเพราะฉะนั้นใครมาเรียกว่าการ์ตูนปรัชญาก็หลบอยู่แล้ว บางทีก็เขียนอะไรที่ไม่คิดอะไรเลยแต่มันบังเอิญว่าการ์ตูนเราเนี่ยเขียนมาจากชีวิตเราแล้วเราก็จะเอาข้อความที่เราเรียนรู้มาเนี่ยเอามาแปลงเป็นการ์ตูนเป็นเรื่องราวแบบเนี้ยอันนี้แก้ไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ว่าจะวาดอะไรบ้าบอไร้สาระยังไงมัน ก็จะมีปรัชญาอยู่ในนั้น
สมมุติถ้าย้อนอดีตกลับไปได้ให้คุณไปเจอกับตัวคุณเองตอนป สาม ที่วาดการ์ตูนอยู่หลังห้องเนี่ยคุณอยากพูดอะไรกับเด็กคนนั้นบ้าง
อืม โอ้โหทำได้ดีมากเลย <laughs> สุดๆเลยตอนนั้นนะตบไหล่เลยแบบเนี่ยถูกต้องละ
วันนี้ได้มาคุยกับคุณเหมือนผมได้อ่านการ์ตูนของตั้มวิศุทธิ์เป็นการ์ตูนที่สนุกและก็เข้มข้นมากขอบคุณมากครับ
ครับ ชีวิตเราเป็นอย่างนี้เราก็ปล่อยมันออกไปอย่างนี้เราคิดแบบนี้เรามีประสบการณ์แบบนี้ปล่อยออกไปอย่างนี้ อย่างน้อยการ์ตูนเป็นเพื่อนกับเราและมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่คอยทำให้มีกำลังใจ
ผมมีความคิดว่าคนทุกคนควรจะมีตัวการ์ตูนของเราเองคนละตัวนะครับตัวการ์ตูนของเราเนี่ยไม่ใช่ให้ใครที่ไหนมาวาดให้เรานั่นแหละฮะควรจะเป็นคนที่เขียนการ์ตูนชีวิตของเราเอง ที่มหาลัยโคลัมเบียเรียนเก่งจนกระทั่งได้รับการจารึกบนแผ่นทองที่มหาลัยนะฮะ
ค่ะ เขาไม่รู้หรอกว่านิศราการุณสิริคือใคร แต่เรามีความภาคภูมิใจว่าคนไทยก็เก่งเหมือนกัน